ค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูอุ้มเหมือนเดิมเลยเนาะนะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ ในเรื่องของตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของคำที่มีฤรือนะคะคำที่ใช้บันหรือบันได้นะคะ แล้วก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการอ่านแล้วก็เขียนคำพ้องได้ถูกต้องนะคะ ในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนคำพวกนี้เรื่องพวกนี้นะคะ เราจะมาดูกันก่อนว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย มีความหมายว่ายังไงแล้วก็เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงทำไมถึงต้องตั้งชื่อเรื่องว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เราไปดูกันเลยเนาะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่อง อยู่ประมาณ2หน้าเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้เด็กๆฟังนะคะว่าเนื้อเรื่องนี้เป็นมายังไงเนาะ เขาบอกว่าในชั่วโมงวิชาภาษาไทย นักเรียนทุกคนต่างนำการบ้านมาส่งคุณครู ยกเว้นอาทรที่ไม่ได้นำมาส่ง เพราะยังทำไม่เสร็จ ซึ่งอาทรบอกว่าที่เขาทำการบ้านไม่เสร็จเพราะไม่มีเพื่อนคนใดช่วยเขาเลย คุณครูเพียงเพนสงสัย เลยถามแก้วตาที่นั่งโต๊ะติดกับอาทรว่า ทำไมแก้วตาไม่ช่วยอาทรล่ะจ๊ะ ที่หนูไม่ได้ช่วยอาทรเพราะเขาไม่สนใจค่ะหนูชวนเขาไปหาความหมายของคำจากพจนานุกรมในห้องสมุดเขาก็ไม่ไป เขาบอกว่าจะรอสอบถามความหมายของคำจากเพื่อนๆค่ะแก้วตาตอบ คุณครูเพียงเพนจึงบอกอาทรว่าคนเราควรพึ่งตนเองให้เต็มที่ก่อนหากทำไม่ได้จริงๆจึงค่อยขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นคุณครูเพียงเพนอยากให้อาทรและนักเรียนคนอื่นๆเข้าใจเรื่องการพึ่งตนเองมากยิ่งขึ้นจึงเล่านิทานอีสปเรื่องเทวดากับคนขับเกวียนให้นักเรียนฟังซึ่งเรื่องมีอยู่ว่า เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆนะคะไปฟังนิทานเรื่องนี้กัน นิทานเรื่องเทวดากับคนขับเกวียน ชายผู้หนึ่งขับเกวียนเข้าไปในป่าลูกล้อเกวียนตกหลุมลึกทำให้ควายลากไม่ไหว ชายผู้นั้นกลัวจะมืดค่ำกลางทางจึงบนบานขอให้เทวดาช่วย เทวดาที่เป็นเจ้าป่า ลงมาบอกแก่ชายผู้นั้นว่า จะยืนดูอยู่ทำไมเล่าจงเอาบ่าแบกลูกล้อเข้าแล้วเคี่ยนควายให้เดินลูกล้อก็จะเคลื่อนที่ขึ้นจากลม การที่ร้องโวยวายไปเสียก่อนยังไม่ทันจะลองกำลังของตนเองให้เต็มฝีมือดังนี้จะให้ใครเขามีแก่ใจช่วยเจ้าได้ นิทานเรื่องนี้นะคะก็จะเรียบเรียงจากนิทานอีสปคำกลอนของฉลองสุภการนะคะ เป็นยังไงกันบ้างลูกตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะในเรื่องนี้เนี่ยก็สอนให้เด็กๆได้รู้ว่าการที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยเราจะต้องช่วยเหลือตนเองก่อนใช่ไหมคะ แล้วนิทานเรื่องนี้ลูก ในเนื้อเรื่องของตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเด็กๆคิดว่าตัวละครมีใครบ้าง มีใครบ้างคะมีคุณครูเพียงเพนอาทรแล้วก็แก้วตาใช่ไหมแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนคะ ในเนื้อเรื่องของตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นที่ห้องเรียนชั้นป .3/1 ใช่ไหม ทีนี้ นักเรียนเนี่ยก็กล่าวขอบคุณคุณครูเพียงเพนที่ให้ข้อคิดที่ดีกับพวกเขาส่วนอาทรก็บอกคุณครูว่าจะรีบนำการบ้านมาส่งคุณครูและจะพยายามทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองก่อนจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ทีนี้เรามาดูเรื่องเทวดากับคนขับเกวียนนะคะเรื่องนิทานเรื่องนี้นะคะลูกเราสามารถนำมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้นะคะโดยเขียนจากตัวละครก็จะมี1ตัวละคร2สถานที่ในเรื่อง3เหตุการณ์ในเรื่องนะคะ4ผลของเหตุการณ์แล้วก็5ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนั่นเองนะคะตัวละครมีใครบ้าง สถานที่ในเรื่องเกิดขึ้นที่ไหนเหตุการณ์ผลของเหตุการณ์ข้อคิดที่ได้ใช่ไหมลูกเราควรพึ่งตนเองให้เต็มที่ก่อนจะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นแบบนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับเนื้อเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณครูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ